มากินพิซซ่า โอ้ ตรงนี้เขาจัดคริสต์มาสสวยเนาะ จัด ปีใหม่ ดูต้นเนาะเสาฟงเสาไฟ อุ้ยหนาว ติดป้ายไว้ตรงนี้แต่ร้านมันอยู่ข้างหลัง งง เปิดยัง ฮะที่รัก5 ที ต้นคริสต์มาส หนาว ตอนนี้ เอ๊ะ95.3อยู่ที่นี่เหรอ คลื่นวิทยุ ใช่ไหม 95.3 ตรงนี้มัน ร้านนี้มันปิดปรับปรุงใหม่ เนี่ยร้านเนี้ย Restaurant Lock โอ้โห ขายเสื้อขายหมวก เกี่ยวกับอะไรฟุตบอลมั้ง เยอะแยะ โอ้หนาว กี่ดีกรีเนี่ย2 องศา1 องศา
43
ทำไมมันหนาวแท้ เปิดหรือยังเนาะ เปิดยัง ยัง
Hi, welcome in. I can help you for three.
ดูนี่
Okay.
สวย เหล้า ขวดเล็กๆน้อยๆ
Yeah, I know. So we actually don't open till 11. I can get you guys seated in like 10 minutes.
Yeah,
<laughs>
thank you.
ต้องรอก่อนอ๋อยังไม่เปิด ต้องรอก่อน ไหนดูสิกลางดู มากินพิซซ่ากัน
หนูต้องกินปะ
รถส่งพิซซ่า
ทาน
<laughs> มีส่งพิซซ่าใช่ไหมนี่ เขาได้
ต้องกินพริกซ่าบ้านหนูไม่อยากกิน
ไม่กินหนูก็กินแต่ขนมปัง
เอ
เขามีขนมปัง มาเสิร์ฟฟรีด้วย ขนมปังฟรี
มัน refill ปะ
เออ refill ตลอดแล้วหมดแล้วก็ refill หมดแล้วก็ refill
โอเคหนูกินอันนั้น
ดูร้านของเขา ดูบริเวณร้านเขา เนาะ เหล้าขวดเล็กๆน้อยๆ นู่นก็ อะไรเนี่ย หอมหอมพิซซ่ามาก
ฮะ
ไหน อืม ไม่รู้ มีรูป เยอะแยะ โอ้เขา มีซอสของเขาด้วยนะ <laughs> มีซอสใส่ พาสต้าซอส มี catering ก็มี catering เมนู catering เมนู หืม catering ฮะ
เอาเป็นคารามอลอยู่ปะ
มีแต่ไม่สั่ง
สั่งแล้ว อะไร มันไม่มีแต่เมนูอ่ะ
ก็มีเมนู
No problem. The server will be right with you.
ไหน
โต๊ะเดิม
โต๊ะเดิมไหม
Last time we were here.
เออ
Drink อะไรไหมหนาว
โอ้ยน้ำเปล่า ขอน้ำเปล่า หนาวไม่อยากกินอะไร ดูเมนูซะก่อน พิซซ่า ขนมปังนะอบใหม่ๆเลย
Hello.
How are you doing?
Good. How are you guys doing this morning?
Okay.
สั่งเลยพี่
Are you guys celebrating anything or just getting together?
New Year, yeah.
New Year.
<laughs>
Coming up.
<laughs>
Can I get you guys something to drink?
You want water? Kevin, what do you want?
Water.
Water?
Water?
I get a Coke.
Is Pepsi okay?
Pepsi is fine.
Yeah.
With your pizza menu.
I could bring the regular menu as well.
Yeah.
Yeah, because that's our lunch menu, but we have our dinner menu to help you out.
Okay. Yeah.
นี่เขาก็มีนี่มาให้ มี drink อันนี้ drink เมนู นี่
นี่มัน lunch menu ครับ
มี lunch menu อ๋อ นี่มีขนมปังเลยไงเคเว่นขนมปัง
What you just
ใหม่ๆเลยขนมปัง อันนี้
แยกแปะ
ตู้แรกเลยเหรอ
Caesar.
น่ากินไหมขนมปัง กินขนมปังก่อนเลยนะเคเว่นขนมปังเขาเสิร์ฟฟรี
Refill.
เฮ้
No, I wasn't sure.
อันนี้ก็เป็นน้ำเครื่องดื่ม
What do you got?
Oh, kids menu. I wasn't sure if you got one.
Oh yeah. The baby's getting it.
Thank you.
You're welcome.
เอาปลาหมึกไหม
กินก็สั่งเลยพี่ แล้วแต่คน
สั่งอะไรดี
เอาสลัดนี่ไงที่พี่ทิพย์สั่งเนี่ยแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลสลัดเนี่ยที่แกสั่งแกชอบกินอันนี้ไหมล่ะ
อืม Mixed green or
Mix green
apple
mix มั้งแกสั่ง mix ป่ะแกสั่ง mix
ไอ้นี่เป็นเหมือนรูปนี้ไม่ใช่เหรอ
เออแอปเปิลอันนี้แหละนั่นแหละ
นี่อันนี้
เออ
small ก็8 บาท
เออ18 บาทนี่นี่18 บาท แล้วก็พิซซ่านี่ไง พิซซ่าก็เอา S หรือเอา
นี่ไง
large อะ
เนี่ย Supremo Italiano
นะพี่เอาอันนี้เหรอหน้านี้เหรอ
ก็เอา large แล้วกินเหลือก็เก็บกลับบ้านไงเอาไปกิน
โอเค
ดีไหม
ดี large อ๋อหน้านี้มันแพงที่สุดเลยนี่เนี่ย หน้าอื่นมา19 เหรียญ
อยากกินนี่ด้วยนะ
กินเลย
Calamari
เป็นแต่แซ่บเนาะ calamari เนี่ย
Oh, that's a big glass.
<laughs> calamari
You don't have to refill.
ว้าวโค้ก refill ตลอดเลย
Pepsi.
เป๊ปซี่ refill ตลอดเลย
Did you want me to put an appetizer or salad on you?
Yeah, let's start with a small fried calamari.
Small calamari? Sure.
And we know what we want already.
Oh, okay.
Salad, small salad.
Did you want the apple balloons, right?
Yeah. And we want the Supremo Italiano. We're gonna get a large one so we can take some home.
Okay.
อ่ะเมนูมาเมนูมา
อันนี้เลยเหรอ
Keep your menu.
อันนี้เลยเหรอ
You want all this back.
โอเค
Thank you.
อันนี้น้ำ อันนี้น้ำนมแหมให้มายังให้มะนาวมาด้วย จานคนละใบขนมปัง
Let's see water.
เอ๊ะขนมปัง พี่เวชชอบกินขนมปัง
อือฮึ
ขนมปังทาเนยฟรี
ไม่ทำอะไร
เขาเสิร์ฟฟรีขนมปังเนี่ยกินจนอิ่มก็ได้นะกินอิ่มแล้วก็ไม่ต้องสั่งพิซซ่าเรากินขนมปังฟรีอิ่มแล้วเราก็กลับบ้าน
What?
<laughs>
ไม่ต้องเพย์เหรอ
เรา เดี๋ยวให้เขาเก็บไปก็ได้ไวน์ถ้าเราไม่เอาเก็บอะ เราก็ตั้งไว้นะ
โอ้ย
แม่ไม่กินนะขนมปังแม่จะรอกินพิซซ่า เสิร์ฟแล้วสลัด
อืม อืมบอล
เราก็กินในจานไป คาราเมล
ละมอลี
ฮะ คาราเมล สลัด อ่ะ KEVIN สตาร์ท
ได้เลย
กินเลย
จานมันเล็กเกิน
ตัดไหม
หืม อร่อยไหมเควิน
อือฮึ
จานที่ไม่กินค่ะ กับปลาหมึก มาเลยกินเลย คาราเมลลี่ เขากินยัง เขากินยังไงเขาเอาช้อนจากน้ำจิ้มใช่ไหม
Here's some napkins if you need any.
Thanks.
You're welcome.
ตักกิน
หืม
ตักกิน
อืม ก็ช้อนตักเอา อันนี้สลัด กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอพิซซ่าค่อยกิน
สลัดต้องกินให้หมดนะ
เพราะ สลัดกินหมด
พิซซ่าชิ้นเดียว
อืม พี่กิน ปลาหมึกทอดน้ำพี่กินเลย สลัดมันเขากิน เขาต้อง mix เปล่าเขาต้อง mix ด้วยนะนี่ mix ยังอ่ะ สลัดนี่ต้อง mix ด้วยนะ
You
ฮะนี่ไงมันมีนี่อยู่มันมีชีสอยู่อะสลัด ต้อง mix แล้วก็กิน
It may look more like more mixy
อืม
กินให้หมดเนี่ย
อุ้ยมันอ้าดีจังเนาะดูดิ
มันอ้าเกิน
อ้าเกินไปป่ะ มันปลาหมึกมันบางบางมันไม่หนาเลย อืม แล้วก็มีซอสมาให้ ซอสมะเขือเทศอ่ะ
Tomato?
อืมมีซอส
ค็อกเทลซอส
ร้านอาหารอิตาเลียน อิตาเลียนแท้ๆนะ
เขาใส่ ranch เหรอ
อืม
เขาใส่ ranch
อืม หายร้อน กินกระช้อนแล้วกัน อืม
กิน salad before
อืม
เอาหน้ามา
เอาหน้ามา <laughs> พ่อถ่ายรูปให้
หนึ่งสองสาม โอเค
เคเว่นนะ ถ่ายแม่ถ่ายให้หนึ่งสอง
It's a lot of pizza.
อ่ะ ดูสิเพื่อนๆพิซซ่า
เอาแล้วนะ
กินเลย
เอา
กินเลย กินเลยที่รักสตาร์ทเลย เคเว่นกินเลย
Small
เออใหญ่มาก พิซซ่า <laughs> พิซซ่าถาด
ร้อนมาก
ร้อนเหรอ
ลวกปาก
ลวกไป <laughs> เอาเคเว่นกินโชว์
โอ้ยกินอันนึงดิ
กินโชว์อันคำหนึ่ง
ร้อนอ่ะ
นะ ร้อนนะ Waiting. อะไรมันใส่แล้วทอมโปโปนี อุ้ยอันนี้มันคนละหน้ากับที่ เรากินวันนั้นนะ แต่นี่น่ากินเหรอ
Combination
อันนั้นมัน เป็นเนื้อ อันนี้มันมีอะไรเนี่ย อันนี้มันมีซอสสี มีไส้กรอก หนูเอาขนมปังอีกไหมล่ะเควิน
เอาไหม เอาไหม
มากินเลย พิซซ่า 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 โอ้ย พิซซ่า นี่เพื่อนพิซซ่า
Oh.
อืม
<laughs> Oh my god.
ไม่มีชีสนะมีแต่ชีส
ยืดแบบ ยืดแบบสุดๆอ่ะ เขาใส่กัน อันนี้คืออะไรเนี่ย
ชีส
Looks like salt, huh?
ขอพริกเขาหน่อยได้ไหม
อืม
พี่ขอเหรอ
กัน
ใส่นี้หรือเปล่ามันอร่อยนะ
หืม เห็นไหมเนี่ย อันนี้ ดูนี่ อร่อย กินกับสลัด กินกับสลัดผัก
Can I have chili pepper?
Chili pepper? Sure. Let me pay napkin.
ดูแล้วมันบิ๊กเวอร์เลยเนี่ย
Thank you.
You're welcome. Thank you. แป้งบางเฉียบเลย อือหือ ดูพิซซ่า ใส่พริกไปด้วย เขาใส่พริกมาให้
Uh-huh.
ไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ด้วยนะ
พริกชิ้นใหญ่
อืม ไม่ขาดใจเทไปด้วยแล้วก็คลุกเอา มันไม่ออกอ่ะ
จิ้มเอา
เออมันไม่ออก เราก็มาจิ้มเอา เป็นพิซซ่าหน้าพริก มันไม่ออกหรอกเพราะว่า เขาเขย่าเอาอันเล็กๆอะออกไปหมดละ เหลือแต่อันใหญ่ๆไว้ให้เรา อุ๊ยพริกเผ็ดนะเนี่ย
ว่าเพชรแต่ผมอร่อยอ่ะ
อืม อืม จิ้มมุมๆมา ดูสิแป้งบางเฉียบเลยดูแป้งเขาบอกว่ามันบางขนาดไหน
Drop on me.
อันนี้มันซอสพริก
ใส่ชีส
วางไว้ที่จานนู่น จานนี้ก็จะมีพริก เราก็เขี่ยพริกลงไป
พิซซ่ามันเผ็ดเหรอ
เรากินแบบเผ็ดก็ได้นี่เขามีพริกให้ใส่เราก็ใส่พริก
เออแค่กินแล้วมันเผ็ด
เหรอ เผ็ดดีอร่อย กลางๆอ่ะมันเยอะมากเลย ตรงกลางอ่ะ
เอชหมดละ
อิ่มแล้วเหรอ
I eat too much salad. ต้องกิน salad.
เอาไหมนะ
No.
หืมหืม
อืม
อิ่มไหม
ยังไม่อิ่ม ไม่ต่อ เคเว่นอิ่มละเดี๋ยวให้เคเว่นถ่ายให้อ่ะ เอามามือ
เออ บุย เฮ้ยทำอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย
อืมคือผู้ชม
What?
อืม
Cheese.
กินไหม หยด
And then tomato.
อืม หยด
Again.
อืม เริ่มอิ่มละ อีกชิ้นหนึ่งคือว่า
Hmm?
ชิ้นหนึ่ง นี่โฟกัสแม่เนี่ย
Focus ยังไงอ่ะ
อืม
คือมัน only for cam มันไหน
หันมาทางแม่ไง
Okay, focus more
อืม แป้งบางมากใช่ไหม อร่อย อิตาเลียนแท้ๆอย่างเงี้ย พิซซ่าอิตาเลียนแท้ๆดูได้เหลือเยอะไหมเคเว่นถ่ายดู หมดไป
Like tomato อ่ะ
40%
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
หมด แล้วตรงนี้หมด
อืม
<sighs> ไม่กินดินเนอร์นะ
อืม
ชอบ calamari อ่ะไม่เอาอ่ะ
อืม
พ่อชอบ salad
ชอบพิซซ่า ชอบพิซซ่า อืม
กินหนึ่งอีกไม่ไหว one more
อืม
กิน one more
ไม่ไหวแล้วอิ่ม เลยเหลือนี่ห่อกลับบ้านขายไม่เหลือเพื่อนๆ ใครมากิน
ใช่ ถ่าย picture ไม่ไหวอยู่ Thai salad. Thai GoPro.
ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย อิ่มมาก
Bye.
ในที่สุดก็เหลือ เยอะแยะ
บ้า
ห่อไปกินที่บ้านอีกไปแช่ freezer ไว้ เวลาอยากกินก็เอามาเวฟกิน
เดี๋ยวมื้อเย็นนะกินอะไรนะ
มื้อเย็นก็กินพิซซ่า เออดีไม่ต้องทำกับข้าว สลัดก็ มีเนี้ย เดี๋ยวกินให้หมด
กินถั่วให้หมดใช่ไหม
เดี๋ยวกินให้หมด เดี๋ยว finish ให้หมด เดี๋ยวแค่นี้แหละ อันนี้ก็ห่อกลับบ้าน มันอิ่มสุดๆอ่ะแบบเยอะนะเนี่ย ถาดใหญ่มากอ่ะ ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย